สวัสดีครับน้องครับสำหรับในเทปนี้นะครับน้องอยู่กับพี่ในเรื่องของไฟฟ้าเคมีนะครับหน้าที่น้องนะครับตั้งใจฟังให้ดีฟังให้ชัดอย่าเพิ่งจดพี่บอกให้น้องหยุดเทปจดแล้วน้องค่อยหยุดเทปจดตามนี้นะครับพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกที่พี่จะบอกน้องนะครับก็คือเรื่องของปฏิกิริยารีดอกปฏิกิริยารีดอกก็คือปฏิกิริยาที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน นะครับทีนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าปฏิกิริยานั้นมีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันแล้วเป็นปฏิกิริยารีดอกพี่มีข้อสังเกตให้ครับข้อแรกนะครับถ้าน้องพบ ธาตุอิสระ ในปฏิกิริยาให้น้องตอบไปเลยนะครับว่ามันเป็นรีดอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่น้องไม่พบธาตุอิสระน้องก็จำเป็นจะต้องหาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลง แต่คงไม่ต้องหาทุกธาตุหรอกนะพี่บอกให้พี่มีหลักการว่าถ้าในกรณีน้องจำเป็นต้องหาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงให้น้องหาเลขออกซิเดชันของธาตุ transition ก่อนครับดังนั้นตรงนี้นะครับพี่จะเขียนว่าหาเลข ออกซิเดชัน โอ เอ็กซ์ ไอ ย่อมาจากเลขออกซิเดชันนะครับของ transition ก่อน เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าธาตุ transition เนี่ยเป็นธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากดังนั้นถ้าน้องจะหาเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงน้องควรจะหาของธาตุ transition ก่อนก่อนที่จะไปหาเลขออกซิเดชันของธาตุกลุ่ม A จำไว้ นะครับต่อไป เลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้สองแบบน้องครับแบบแรกก็คือเปลี่ยนแปลงในลักษณะก็คือเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้น แบบที่สองคือเลขออกซิเดชันลดลง ให้น้องรู้ไว้เลยนะว่าถ้าธาตุไหนนะครับเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นเนี่ย แสดงว่าธาตุนั้นเนี่ยมีการจ่ายอิเล็กตรอนออกไป แต่ถ้าธาตุไหนนะครับมีเลขออกซิเดชันลดลงนะครับแสดงว่าธาตุนั้นเนี่ยมันรับอิเล็กตรอนเข้ามา ปฏิกิริยาที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนนะครับเราเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนเราเรียกว่าปฏิกิริยารีดักชัน ด้านที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนนะครับเราจะเรียกด้านนั้นว่าเป็นขั้วนะครับเรียกว่าขั้วแอโนด ส่วนด้านไหนที่มีการรับอิเล็กตรอนนะครับเราจะเรียกด้านนั้นว่าขั้วแคโทด นะครับส่วนธาตุตัวไหนที่จ่ายอิเล็กตรอนเราจะเรียกธาตุตัวนั้นว่าตัว reduce นะครับหรือว่าตัวถูก ออกซิไดซ์ ส่วนธาตุไหนนะครับที่มันรับอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะเรียกธาตุนั้นว่าตัว ออกซิไดซ์นะครับ หรือว่าตัวถูก reduce ตามนี้นะทบทวนอีกทีนะครับ ถ้าเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นแสดงว่าธาตุนั้นจ่ายอิเล็กตรอนเรียกปฏิกิริยาที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันเรียกด้านที่จ่ายอิเล็กตรอนว่าขั้วแอโนดเรียกธาตุตัวที่จ่ายอิเล็กตรอนว่าตัว reduce หรือว่าตัวถูกออกซิไดซ์ ส่วนธาตุไหนที่มีเลขออกซิเดชันลดลงแสดงว่าธาตุนั้นมารับอิเล็กตรอน ปฏิกิริยาที่มีการรับอิเล็กตรอนเราเรียกว่าปฏิกิริยา reduction ด้านที่มีการรับอิเล็กตรอนเราเรียกด้านนั้นว่าขั้วแคโทด ธาตุตัวที่รับอิเล็กตรอนเราเรียกธาตุตัวนั้นว่าตัวออกซิไดซ์หรือตัวถูก reduce ตามนี้นะครับอ้าวถึงตรงนี้น้องหยุดเทปแล้วจดครับ ต่อไปเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของเซลล์ กัลวานิก เซลล์กัลวานิกคืออะไรน้องครับเซลล์กัลวานิกก็คือเป็นเซลล์ที่เปลี่ยนจากปฏิกิริยาเคมีให้กลายไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับโดยเซลล์กัลวานิกเนี่ยมีสองแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าเซลล์กัลวานิกแบบความ ต่างศักย์ นะครับเรียกว่าเซลล์กัลวานิกแบบความต่างศักย์และแบบและแบบที่สองเราเรียกว่าเซลล์กัลวานิกแบบ ความ เข้มข้น มาดูแบบความต่างศักย์ก่อนนะครับแบบความต่างศักย์สิ่งที่น้องจะต้องรู้เลยนะครับก็คือว่า น้องดูที่เข็มตัวนี้ฮะถ้าเข็มเบนไปด้านไหนซึ่งในที่นี้มันเบนไปด้านขวาแสดงว่าอิเล็กตรอนจะไหลในทิศทางนั้นครับแสดงว่าอิเล็กตรอนของเรานะครับจะไหลจากด้านซ้ายไปด้านขวาครับอิเล็กตรอนจะไหลแบบนี้ นะครับถ้าอิเล็กตรอนไหลด้านซ้ายแปลว่าด้านซ้ายต้องเป็นด้านที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนเราจะเรียกด้านซ้ายนี้ว่าขั้วแอโนดนั่นเองพี่เขียนตัว A นะครับก็คือขั้วแอโนด ส่วนด้านขวามารับอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะรับอิเล็กตรอนด้านขวาก็ต้องเป็นขั้วแคโทด ตามทันไหมแปลว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจ่ายอิเล็กตรอนด้านซ้ายต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรลูกออก ออกซิเดชัน นะครับและด้านขวานะครับเป็นขั้วแคโทดใช่ไหมมันรับอิเล็กตรอนแสดงว่าด้านขวาต้องเกิดปฏิกิริยา reduction โอเคนะครับ ต่อไปนะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันคือปฏิกิริยาที่มีการจ่ายอิเล็กตรอนให้น้องรู้ไว้นะครับคนที่จ่ายอิเล็กตรอนคือโลหะที่เป็นขั้วฝั่งนี้โลหะต้องจ่ายอิเล็กตรอนไม่ใช่ไอออนในสารละลาย ดังนั้นโลหะ A ตัวนี้เป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอนโลหะ A จึงเรียกว่าตัว reduce หรือว่าตัวถูกอะไรลูกถูกออกซิไดซ์โอเคไหมฮะ ต่อไปคนที่รับอิเล็กตรอนไม่ใช่โลหะที่เป็นขั้วแต่เป็นไอออนบวกในสารละลายตรงนี้น้องแก้เป็นไอออนบวกนะครับมันคือไอออนบวกในสารละลายที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนดังนั้นตัว B ไอออนบวกตัวนี้รับอิเล็กตรอนเข้าไป B ไอออนบวกตัวนี้จึงเรียกว่าตัวออกซิไดซ์หรือว่าตัวถูกอะไรถูก reduce นะครับ ถามว่า B ถ้ามันรับอิเล็กตรอนได้สมบัติของมันคืออะไรให้น้องจำว่าคนที่รับอิเล็กตรอนได้นะครับจะมีค่า อี ศูนย์ มากครับแสดงว่า อี ศูนย์ ของ B จะต้องมากกว่าค่า อี ศูนย์ ของ A นะครับ ถ้า B จะรับอิเล็กตรอนจาก A ได้แสดงว่า อี ศูนย์ ของ B มีค่ามากกว่า อี ศูนย์ ของใครของ A โอเคไหมฮะ ต่อไปนะ เรื่องต่อไปนะครับเป็นเซลล์กัลวานิกแบบความเข้มข้นเซลล์กัลวานิกแบบความเข้มข้นให้น้องจำไปเลยนะครับว่า อิเล็กตรอนจะไหลจากด้านที่มีความเข้มข้นน้อยไปหาด้านที่มีความเข้มข้นมากกว่าดังนั้นอิเล็กตรอนตัวนี้จะไหลจากซ้ายไปขวาครับถ้าอิเล็กตรอนไหลจากซ้ายไปขวาแปลว่าเข็มเราก็จะเบนแบบนี้ อิเล็กตรอนไหลจากซ้ายด้านซ้ายก็คือขั้วแอโนด ไปขวาด้านขวารับอิเล็กตรอนถูกไหมฮะแปลว่าด้านขวาเรียกว่าขั้วแคโทด ต่อไปคนที่จ่ายอิเล็กตรอนตัวที่จะจ่ายอิเล็กตรอนไม่ใช่ไอออนในสารละลายแต่เป็นขั้วโลหะ A ดังนั้น A ตัวนี้เรียกว่าตัว reduce หรือว่าตัวถูกออกซิไดซ์เป็นตัวที่จ่ายอิเล็กตรอน นะครับ ตัวที่รับอิเล็กตรอนไม่ใช่โลหะ A ที่เป็นขั้วแต่เป็น A ไอออนบวกที่อยู่ในสารละลายตัวนี้แหละ A ไอออนบวกตัวนี้เป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนดังนั้น A ไอออนบวกตัวนี้เราจะเรียกว่าตัวออกซิไดซ์หรือว่าตัวถูกรีไล reduce นะครับนี่คือลักษณะของเซลล์กัลวานิกทั้งสองแบบทั้งแบบความต่างศักย์และความเข้มข้น ถ้าแบบความต่างศักย์เนี่ยคนที่จะรับอิเล็กตรอนได้จะต้องมีค่า อี ศูนย์ มากกว่าซึ่งในที่นี้ B เนี่ยมันเป็นคนรับอิเล็กตรอนแสดงว่า อี ศูนย์ ของ B จะต้องมากกว่า อี ศูนย์ ของ A นะครับส่วนถ้าเป็นเซลล์กัลวานิกแบบความเข้มข้นด้านที่รับอิเล็กตรอนจะต้องมีความเข้มข้นมากกว่าด้านที่มีความเข้มข้นน้อยจะเป็นด้านที่จ่ายอิเล็กตรอนนะครับนี่คือทั้งหมดที่น้องได้เรียนไปวันนี้นะครับถึงตรงนี้น้องหยุดเทปแล้วจดให้เรียบร้อยครับโอเคนะครับ